โอ้โห แตงน้ำในคลองนี่แห้งขอดเลยนะเนี่ย ใช่ปีที่แล้วน้ำยังเยอะอยู่เลยนะเตย เรายังมาให้อาหารปลากันอยู่เลยนะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับลมฟ้าพยากรณ์กับพวกเราสองคนแตงค่ะ
และเตยค่ะ
คุณผู้ชมคะเพิ่งจะเริ่มเข้าฤดูหนาวได้ไม่นานนะคะ แต่ว่าสถานการณ์แล้งก็เริ่มปรากฏแล้วค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะคะ ก็ส่งผลกระทบต่อพื้นที่การเกษตร โดยเฉพาะการทำนาค่ะ อย่างพื้นที่นาข้าวที่ตำบลชีลองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะ ก็ขาดแคลนแหล่งน้ำในการหล่อเลี้ยงต้นข้าว เกษตรกรจึงต้องเร่งสูบน้ำไปหล่อเลี้ยงต้นข้าวที่กำลังตั้งท้องออกรวง ให้รอดพ้นจากการแห้งเหี่ยวตายค่ะ ซึ่งเกษตรกรที่นี่บอกว่าถึงแม้จะลงทุนสูง แต่ก็ยังดีกว่าปล่อยให้ต้นข้าวแห้งตายจากภาวะขาดน้ำนะคะ ที่ภาคอีสานตอนล่างแล้งนะคะ ก็เป็นเพราะว่าฤดูฝนที่ผ่านมาเนี่ยมีฝนตกน้อยค่ะ ประกอบกับไม่มีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนตัวเข้ามานั่นเองนะคะ จากภาพค่ะก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ประเทศไทยตอนบนมีปริมาณฝนต่ำกว่าค่าปกตินะคะ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ก็คาดว่ากว่าที่จะมีฝนตกลงมาอีกทีเนี่ยก็ต้องรอไปถึง เจ็ด เดือน ก็คือเดือนพฤษภาคมปีหน้านั่นเองค่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็ต้องให้ความร่วมมือในการงดทำนาปรังด้วยนะคะ ส่วนช่วงนี้ค่ะบริเวณความกดอากาศสูงก็ยังปกคลุมอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ เลยทำให้ทางภาคเหนือและภาคอีสานมีอากาศเย็นในช่วงเช้า แต่ว่าทางภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนเป็นแห่งๆ เพราะว่าได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุม ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้นะคะ เดี๋ยวความกดอากาศสูงอีกระลอก ก็จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอีกครั้งค่ะทำให้ในช่วงแรกประเทศไทยตอนบนอาจจะเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นก่อน แต่ว่าหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงค่ะ มาดูอากาศในวันพรุ่งนี้กันบ้างนะคะ ประเทศไทยตอนบนค่ะมีฝนเพิ่มขึ้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนทางด้านภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละ ยี่สิบ ภาคกลางนะคะก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ สี่สิบ ค่ะ ส่วนทางด้านภาคตะวันออกยังคงมีฝนตกชุกนะคะ มีฝนอยู่ที่ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ค่ะ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนเยอะนะคะ ตกอยู่ที่ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนฝั่งอันดามันตกอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบ ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ยังมีฝนเยอะค่ะ ตกอยู่ที่ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ค่ะ คุณผู้ชมคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เราสองคนจะพาคุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพอากาศรอบโลกกันค่ะ Now it's time to check the weather around the world. Start first in the U S A. Washington D C and New York is getting cold already. The lowest temperature is approximately around ten degrees Celsius. But in Los Angeles it's sunny, not different from Rio de Janeiro and Buenos Aires, because the highest temperature is approximately twenty-five to twenty-seven degrees Celsius. And for anyone who plans to go to England this day, please beware of Hurricane Gonzalo, because now it's running across the Atlantic, reaching the United Kingdom tonight and will bring a heavy rain and windy condition. So don't forget to check the flight schedule before leaving. And how about weather in Asia? For Asia, overall is sunny, but not in Hong Kong and Manila, which have a heavy rain now. And for anyone who wants to feel the winter breeze, we recommend to take a trip to Tokyo, Beijing, and Seoul, because the lowest temperature is only ten degrees Celsius.
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับลมฟ้าพยากรณ์คุณผู้ชมคะ ไม่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดด
อย่าลืมมาตรวจสอบกับแฝดลมฟ้าพยากรณ์นะคะ
Well, whether it rains or shines.
Don't forget to check with us to win Weather Girls สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ว่ามางวดนี้เนี่ยก็อดให้อาหารปลาเลยนะสิเตยเสียดายจัง
อืม